วัสดีครับทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราไปสำรวจ Nether กันนะครับ ซึ่งการที่เราจะไป Nether ได้นะครับ เราก็ต้องไปหาลาวานะครับ ซึ่งผมก็หาไว้แล้วแหละ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอไป craft pickaxe นะครับ craft pickaxe เพชรเพื่อจะไปขุด obsidian นั่นเอง craft pickaxe มาหนึ่งอันนะครับ พอแล้วก็เก็บเพชรไว้ แล้วก็เก็บนี้ไว้ โอเค แล้วก็อาหารนะครับ เราต้องการอาหารด้วย เดี๋ยวเอามาเผาไว้ก่อนนะครับ อาหาร อันนี้เป็นเนื้อแกะ อันนี้เป็นเนื้อหมู เดี๋ยวเราเอาถ่านมาเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เผาเนื้อแกะไป แล้วก็เนื้อหมู รอเนื้อปิ้งเสร็จสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาเก็บถ่านรอนะครับ เก็บถ่านแล้วก็น่าจะมีเท่านี้นะครับที่ต้องเก็บ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เนื้อหมูก็ปิ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเนื้อแกะก็เดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย พิกัดก็อยู่ที่ -707 นะครับ ลบลบไปทางไหนเดี๋ยวนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราทำเข็มทิศก่อนดีกว่า เอาไว้กลับบ้านนะครับ เข็มทิศมันต้องใช้อะไร เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง เข็มทิศ แล้วก็เหล็ก มันต้องใช้เหล็กใช่ไหม เอาเหล็กออกมาครับเลยนะครับ นี่ครับเข็มทิศกลับบ้าน เราจะได้ไม่หลงนั่นเอง มันจะมีประมาณนี้แหละ ไป -7นะครับ -700 แล้วก็ -800 ตรงไหนลบ โอเค ทางนี้นะครับ ไปเดินทางยาวเลยนะครับทีนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมลืม มันต้องมีถังน้ำด้วยสิ เมื่อไหร่จะได้ออกเดินทางวะเนี่ย ถังน้ำใช่ไหม เอ้าเรามีอยู่นะครับ โอเค ใช้แค่ถังเดียวก็พอแล้วนะครับ ตักน้ำมา โอเค ไป ออกเดินทางกันจริงๆแล้วทีนี้ ไม่น่าจะลืมอะไรแล้วนะเอ็กน้ำ เตียงเข็มทิศ โอเค อาหารครบ โอ้เราต้องข้ามมาน้ำไปนะครับ อึ๊บ โอเค แล้วก็ขึ้น ฮะ ใกล้มืดแล้วเหรอ โอ้ มืดเร็วจัง กินอาหารแป๊บ อุ้ย เกือบตก ผมขอนอนแป๊บหนึ่ง โอเค ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทุบเตียง เดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวผมขอเก็บ sugar cane กลับบ้านด้วยเนาะ ไปตรงไหน ลบ โอเค ไปตรงนี้ ฮะ โอ้ มันมีประตู Nether ตรงนี้ด้วย นี่ประตู Nether ที่พังไปแล้ว เออ <laughs> นึกว่าอะไรเห็นแต่เราเปิดดูกล่องกันนะครับ ไม่มีอะไร ชึบมีชุดเกราะแล้วก็แอปเปิลทอง ขุดมาเลย โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะขุด obsidian กลับด้วยใช่ไหม โอเค แล้วก็ทอง โอเค เดี๋ยวผมจะขุด obsidian ไปหมดเลยแล้วกัน อันที่2 อันที่3 อันที่4 อันที่5 6 7 8 9 10 11 12 โอ้โห มีถึง 12 อันเลยนะครับเนี่ย ใช่ไหม 13 นี่ โอ้โห ผมนับผิดได้ไง จริงๆมันพอแล้วนะครับเนี่ย เราก็ไม่ต้องเดินทางไป 700-800 กว่าบล็อกหรอกนะครับ มันสร้างประตู Nether ได้แล้วเนี่ย โอเค 13 บล็อกแล้วน่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านดีกว่า แล้วก็ข้ามแม่น้ำนะครับ มีต้น sugar อยู่ตรงนี้ด้วย ขอขุดกลับบ้านไป ติดไม้ติดมือไปสักหน่อยนะครับ โอเค เราใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ เราไปวางประตู Nether กันดีกว่า เราจะวางตรงไหนดีอะเดี๋ยวก่อนจะวางนะครับ ขอไปปลูกต้น sugar แป๊บหนึ่ง sugar cane นะครับ เก็บมาด้วย โอ้โห เยอะเลย แล้วก็ปลูกไปทางโน้นนะครับ เพราะในอนาคตเราต้องใช้มันแน่ๆ โอเค แต่เราปลูกไว้เลย โอเค โอเค ปลูกมา ปลูกมา ใกล้แล้วเหลืออีก4อัน โอเค ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราไปคิดกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะวางตรงไหน ประตู Nether เราวางตรงนี้เลยไหม นี่ ตรงนี้เลย เนี่ยเราวางตรงนี้เลย วางขึ้น3บล็อก เอ้า ทำไมมันเจ็บอะ แล้วก็วาง โอเค ดินนะครับ เราก็วางตรงนี้ไป แล้วก็นี่เหลือก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ใส่หมวกทอง โอเค แอปเปิลทองผมจะเอาไปด้วยนะ เก็บกล่อง เก็บพลั่ว เข็มทิศก็ไม่จำเป็นนะครับ เตียงก็ไม่จำเป็น เก็บทอง เก็บหมวก ทองเดี๋ยวเอามาไว้นี่ก่อน เอามารวมกันไว้ตรงนี้ โอเค น้ำเหรอ น้ำก็ไม่จำเป็นนะครับ หรือเปล่า หรือว่าใน Nether มันใช้น้ำได้ นี่แหละสำคัญสุด คือท็อตนั่นเอง ครับมา โอเค ได้เท่านี้ก็เอาไปเท่านี้แหละ แล้วก็ชุดเกราะนะครับ ครับ ชุดเกราะมา เดี๋ยวเราเหลืออะไรบ้าง กางเกงกับรองเท้านะครับ รองเท้าแล้วก็ โอเค ประมาณนี้ เก็บไป แล้วก็เราต้องการไฟแช็กนะครับ เอา flint ออกมา แล้วก็เอาเหล็กออกมา ครับมาเลย โอเค เก็บเหล็กไว้ เก็บ flint ไว้ ว่าเดี๋ยวเราไปจุดประตู Nether กัน อะแดนเรียบร้อย เดี๋ยวไฟแช็กเดี๋ยวเราพกไปด้วยเนาะ อาหารแล้ว เดี๋ยว ผมว่าผมปิ้งไอ้นั่นไว้อยู่นะ เนื้อแกะ นี่ไง โอเค เอามาเลย พร้อมไหม เดี๋ยวนะครับ ผมจะเก็บไอ้นี่ไว้ดีกว่า ผมกลัวมันหายนะครับ pickaxe เพชรอะ เดี๋ยวเราเอา pickaxe เหล็กไปแทนเนาะ ครับมา ครับดาบมา อันนี้สำรองไว้ เอาเหล็กไปสัก 15 อันพอ โอเค ไปสัก 10 อันพอ บล็อกเหรอ เรามีปะ บล็อกใช่ไหม เดี๋ยวเราบล็อกดินไปไหม เราเอาบล็อกอันนี้ไปก็ได้ โอเค สองชุด นอนก่อน หวังว่ามันจะไม่อันตรายนะครับ อะไรอะ โอ้ ดีนะเราเกิดในถ้ำ ถือว่าโชคดีอยู่ ดูดิ เราเกิดในถ้ำอะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ออกก่อน โอเค เดี๋ยวเคลียร์พื้นก่อน ให้มันกว้างๆเข้าไว้นะครับ อย่ามีลาวานะเว้ย ถ้ามีนี่ผมจบเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอจุดพิกัดไว้ก่อนนะครับ -10 -5 เนาะ แต่เราไปทางไหนกันดี เดี๋ยวเราไปทางนี้กันก่อน สวัสดีจ้า มันเป็นถ้ำใช่ไหม อ๋อ สุดยอด อ้าว ทางนี้ตัน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขุด เขาเรียกแร่อะไรนะ นี่ไง โอ้ มันใช้ทำวงจรได้ด้วย ดีเลยนะครับ จะได้เอาไปทำวงจร ขุดแล้วก็ได้เลเวลด้วยนะ ก็ผมเจออีก อยู่ตรงไหนนะ อันนี้เป็นเศษทองเหรอ อ๋อ มันสามารถคราฟอันนี้ได้ คราฟแครอททอง แต่เรายังไม่มีแครอท เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เจออะไรก็ต้องขุดมาก่อนนะครับ เหมือนมาหาแร่ยังไงไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ทางตันนะครับ ผมก็จะอุดไว้ เดี๋ยวเดินหลงนะครับ โอเค อุดไว้แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปอีกทางกัน ตรงนี้ก็ตันนะครับ ขึ้นข้างบนเลย อุ้ย ถ้าเราขุดทอง นายจะตีเราไหม โอ้ ข้างล่างนี่ลงไปได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปอุดตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันเป็นทางตันนะครับ เราจะลงไปไง อุ้ย ลาวานะครับ ค่อนข้างอันตราย ใจเย็น มันไม่มีทางลงที่ดีกว่านี้เหรอ เราก็ต้องกระโดดลงไปแล้วก็ต่อขึ้นมาใช่ เอื้อ ต่อขึ้นมานะครับ โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค อันตรายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำบันไดก่อนครับ เราเอาไม้มาป่ะ ตรงนี้ออก วางฮอต ไม้เหรอ อ๋อ นี่ไงเราเอามาอยู่ ครับ ตัวครับ แล้วก็ วางลงไป ตรงนี้ แล้วก็ครับเป็นบันไดนะครับ โอเค ไป วางบันไดกัน ตรงนี้นะครับ อุ้ย อ๋อ ข้างล่างนี่เป็นต้นไม้เหรอ อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ขุดมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าอะไร ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นบล็อกอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็วางบันไดขึ้นไป เดี๋ยว อันนี้วางผิด ทุบออกมา โอ้ มีหมู ทำทางลงให้มันดีๆก่อน โอเค ต่อลงมา โอเค อันนี้ก็ต่อขึ้นไป โอเค ต่อขึ้นไปจนสุดเลยนะ โอเค อุดไว้ให้หมดอะ กลัวตก โอเค แล้วก็ตรงนี้ต่อขึ้นมา โอเค จะได้ปลอดภัย ถอดออกมาแล้วก็ ข้างล่างนี้เป็นไม้ โอเค ต่อลงมา แล้วก็ต่อขึ้นไป โอเค ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป โอเค ดู เราก็ต่อนี้ลงมาด้วย โอเค บล็อกหมดอีกแล้ว โอเค วิใจเย็นนะ ตีได้ปะ นี่อ้าวตี อ้าวตีฟรีครับอย่างนี้ หวังว่ามันจะไม่มีตรงอื่นแล้วนะครับ เราทำเป็นอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไงป้องกัน โอเค ปักท็อตก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาไงดี เดี๋ยวเราเอาแบบนี้แล้วกัน แบบนี้ วายบล็อกหมด โอเคนี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ นี่ก็จะเป็น กำแพงขึ้นไปเลย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย วางไปก่อนได้ไหม วางไม่ได้ด้วย โอเคแล้วก็ ปิดมาเลยใช่ไหม โอเคแบบนี้แล้วกันข้างบนนี้ก็ปักท็อตด้วย เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไม่ทำนะครับบล็อกเรายังมีน้อยอยู่ เดี๋ยว ใจเย็นพวก เดี๋ยวเราไปสร้างทางของเราตอนต่อนะครับ โอเควันนี้หวังว่าน่าจะ ปลอดภัยแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราขุด ตรงนี้ออก เอาขุดไม่ได้ด้วย โอ้ตรงนี้มันเป็นแน่ๆนี่หว่า เนาะ pickaxe พังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไป craft pickaxe craft มาเลย เดี๋ยวเราเอากล่อง craft ลงไปด้วยเนาะโอเคลงไปเลยกล่อง craft นะครับแล้วเรามาไว้ข้างล่าง โอเคเราขุดนี้กันต่อไม่รู้ว่าต้องใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับแต่ผมก็ขุดมาก่อนแล้วกันขุดเก็บไว้นะครับ หวังว่าจะไม่มีลาวานะโอเคไม่มีโอเคเดี๋ยวต้นไม้นี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับเดี๋ยวเราออกสำรวจกัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นลาวาไปไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นๆพวก ตามมา ตามมาดิ อูตีเจ็บด้วยนะเราเนี่ย 2-3 ทีตายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสำรวจแถวๆนี้กันก่อน มีแต่ต้นไม้เนี่ย โอเค โอเค มั่วแล้ว มั่วแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนะครับ จะได้เห็นกว้างๆเนาะ เดี๋ยวขอเตรียมบล็อกไว้ก่อน ไว้ทอดหมดแล้ว โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ เราก็เกิดไปไว้ใกล้นั่นแหละ โอ้โห กว่าจะตาย โอเค กินอาหารแป๊บ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ข้างบนนี้ ต้องมีทางเดียวแล้วแหละก็คือ อุ๊ย อย่าตายเอา <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้แล้วแหละ อย่าหลงนะ อย่าหลง ทางนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห สเกลเลตันนะครับ ยื้อซะด้วย แต่ผมยังไม่พร้อมอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปทางอื่นได้ไหม ทางนี้แหละ ทางนี้ก็เป็นที่ของสเกลใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย ยากเสียแล้วสิเราทีนี้ ถ้างั้นก็ตัดต้นไม้แถวนี้ออกให้หมดเลยดีกว่า แต่ว่าไอ้บล็อกไม้ๆนี่เราใช้เคียวเหรอ เดี๋ยวเราไปคราฟเคียวมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เผื่อมันอาจจะขุดเร็วขึ้นไง อ๋อ ใช่ ใช้เคียวขุดเร็วขึ้นนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ เหมือนว่าใบไม้มันจะไม่หล่นมานะครับ ใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> มีอะไรหรือเปล่าครับ สวัสดีจ้า อุ๊ย นายเล็งใครอะ ไม่ได้เล็งเราใช่ไหม นี่ไง ตัวหนึ่ง โอ้ ไม่ใช่หนึ่งตัวนะครับ สองตัวเลย โน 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 จะตาย นายมานี่เลย นายอยู่ตรงนั้นแล้วนายช่าเหรอ ซ่าเหรอ มาดิ เยอะใช่ไหม เยอะนักใช่ไหม เยอะนักใช่ไหม อุ้ย ปากกะโฮ <laughs> ไปแล้วด้วย กลัวตายนะครับ ถ้าจะทำอาวุธเทพๆ นะครับ เราต้องไปหาหมู่บ้านน่ะ ไม่ก็วิลเลจเจอร์ วิลเลจเจอร์นี่ โอเค โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะ เราต้องไปหาหมู่บ้านนั่นแหละ เพราะว่าเราต้องไปทำฟาร์มนะครับ เขาเรียกว่าฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มวิลเลจเจอร์อะ อุ้ย แล้วมันออกมากันตึมเลยนะ เราสามารถตีได้ไหม อุ้ย ตกใจ ไปนอนดีกว่า เอาแหลกจัง มาอยู่ในนี้แล้วก็กลายเป็นพิกซอมบี้ไปซะแล้ว อุ๊ย ไม่ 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 โน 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 เอ้ย ยังไม่อยากตายตอนนี้ ไม่เอาแน่ เข้ามาทำไม หมดยัง เดี๋ยวต้องทำไอ้นี่ไว้ละ ต้องทำรั้วกันไว้ละ โอเค โอเค แล้วก็ทำเป็นแบบนี้ครับ กันซอมบี้ทะลุออกมา เอา ไม่พอนะครับ ขาดอีกสองอัน ขาดเพิ่ม โอเค เก็บไป ประมาณนี้